ค่ะต่อไปเป็นรางวัลนักศึกษาดีเด่นประเภทสุดท้ายนะคะ คือประเภทศิลปวัฒนธรรมดีเด่น มีจำนวนทั้งสิ้น 3 รางวัลนะคะ คนแรกนะคะนายไกรสอนแม้นกลาง มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ นางสาวสุพรรณีอ่วมวง มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ ค่ะและคนสุดท้ายสำหรับรางวัลนี้นะคะ นางสาวนภิษบุญโกย มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาค่ะ ต่อไปเป็นรางวัลประเภทสุดท้ายแล้วนะคะเป็นรางวัลนักศึกษาที่ได้รับทุนของกองทุนเต็มยันยงวรากรวรวุฒินะคะ
ครับผม
ซึ่งต้องเป็นนักศึกษาที่เรียนใน